And I follow you back to your room, watching you bloom in the light of the moon.
สวัสดีครับ เราไม่ได้เปิดลุ้นแพ็กกันมาสักพักใหญ่แล้วนะครับ ในคลิปนี้นะผมจะมาเปิดลุ้นแพ็กฟรีนะฮะแพ็ก Legendary ตำนานฟรีนะครับผมที่เราจะได้เปิดฟรีกันคนละ 1 ครั้งนะครับ ผมจะมาเปิดรัวๆนะประมาณ 10 กว่า ID นะฮะดูซิว่าจะได้สัก ID หนึ่งหรือเปล่านะครับ เพราะบางคนเนี่ยเปิดฟรีได้กันรัวๆเหลือเกินนะฮะผมอยากจะรู้ว่าดวงผมเองเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับมา เริ่มต้นกันที่ ID ที่ 1 เลยนะครับ แพ็กฟรีที่ว่านี้นะครับก็จะเป็น European Clubs นะครับก็เป็นLegendary 3 คนนะ ที่จะสามารถลุ้นได้ในแพ็คนี้นะครับผมมีเดียโก้ฟอร์รันนะครับฟอร์รันไม่มีร่างแมนยูแล้วนะครับ เป็นร่างแอตมาดริดนะครับผมแกเรตแบร์รี่ครับกับตำแหน่งใหม่ CMF นะครับแล้วก็เชกิเวนนะครับกิเวนเนี่ย3ดาวนะ แบร์รี่เนี่ย4ดาวนะครับส่วนฟอร์รันเนี่ย5ดาวนะครับอ่ะ ฟรีครั้งแรกครับเนี่ยมันจะขึ้นว่าฟรีนะ ถ้าไม่ได้ตัวตำนานไม่ได้ Legendary นะครับ ก็ขอให้ได้ตัว Standard ที่มันแบบว่า5ดาวแล้วเอาไปใช้ได้ดีๆหน่อยนะครับผม มา การเปิดฟรีอันนี้ไม่ได้เปิดการันตีนะว่าได้แน่ๆนะครับ ต้องไปลุ้นด้วยนะครับผมเปิดฟรีแต่ไม่การันตีนะครับ ไปครั้งแรก ID แรกครับ สีชมพูหวานแหวว กล่องของขวัญเป็นสีชมพูนะฮะแต่ว่าการ์ด เราดูไม่ออกนะครับ ผมปิดเสียงไว้ ฟาบ โอ้โห ไม่ใช่ละ3ดาว ครั้งแรกก็3ดาว ID แรกผ่านไปครับแห้ว ไม่ได้ มาต่อกันที่ ID ที่2ครับ ขอให้ได้สัก ID หนึ่งผมก็ดีใจแล้วนะ ID ที่2นะครับ ดูข้างใน จะสามารถกดข้างนอกก็ได้นะครับ มีกดข้างนอกนะครับ หรือว่ากดข้างในก็ได้นะครับขอกดข้างนอกหน่อย ขอลองกดข้างนอกหน่อยครับ ไปเลย เสียงลุ้นไม่ได้นะครับ ต้องลุ้นตรงนี้ฮะต้องลุ้นตรงนี้ ซีรีอา3ดาวไม่ใช่แล้ว ถ้าเป็น3ดาวจะต้องเป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ เป็นอังกฤษลีกนะ ครั้งที่2ผ่านไปครับไม่ได้ เราต้องลุ้นให้เป็นลีก้านะครับ ถ้าเกิดว่าจะเอาฟอร์รันนะ เป็นลีก้าหรือไม่ก็พรีเมียร์ลีกนะครับอังกฤษลีกนะครับผม เพราะว่าแบร์รี่กับ เอียนฮาร์ดเอ้ย <laughs> เพราะว่าแบร์รี่กับเชกิเวนเนี่ยก็เป็นพรีเมียร์ลีกนะครับ ครั้งที่2ครับแห้วไป ครั้งที่3ครับ ID ที่3ขอให้ได้ให้โดนสัก1ครั้งนะ เปิดข้างในดีกว่า เปิดข้างใน cancel 1 cancel 2 cancel 3 สูตรไหนที่ว่าแน่ ยังต้องแพ้สูตรนี้ <laughs> มาให้หน่อยจ้าสักครั้งหนึ่ง ให้โดนสักตัวหนึ่งนะครับ ไปลีก้าหรือไม่ก็อังกฤษลีกนะครับ ลีก้าอังกฤษลีกโอ้โหลีก้า เป็นลีก้าครับแต่ว่าไม่ใช่นาโช ได้ลีก้าครับแต่ว่าไม่ใช่ฟอร์รันนะครับผมเป็นนาโชนะครับผมแหมมาดริดนะ โอเคครั้งที่3ผ่านไปนะครับยังแห้วอยู่ฮะ ครั้งที่4ครับขอให้ได้สักครั้งหนึ่งดิ ขอให้ได้สักครั้งหนึ่งดิ เอาตรงๆนะผมยังไม่ได้เปิด Legendary Card ใน eFootball Mobile ได้เลยนะเนี่ยเพราะว่าแพ็คก่อนหน้านี้เราก็ไม่ได้เปิดกันนะมาแพ็คนี้เนี่ยก็คงไม่ได้เปิดถ้าไม่มีของฟรีแบบนี้นะฮะผมยังไม่ได้เลยนะแต่ว่าใน PC ผมไปเปิดมาได้หลายรอบแล้วนะแต่ว่าบน mobile เนี่ย ว่ะผมยังเปิดไม่ได้เลยนะเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ ยังเปิดไม่ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเปิดซิงหน่อยจ้า มา ครั้งที่4ครับ ครั้งที่4จ้า ฮึบโอ้โห3ดาวครับ ทิมเบอร์ ไป ครั้งที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย5ป่ะอาจจะลืมแล้วนะ ครั้งที่5นะครับ ขอให้ได้ขอให้โดนหน่อยนะผมจะเปิดเพลงด้วยนะตอนเปิดอะ ไป ไป โอ้ไม่ได้ครับอันนี้เสียงแตวแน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 วไม่ได้ฮะถ้าอย่างนี้ไม่ได้3ดาว เบนฟิก้า เฮ้ย ไอดีต่อมาครับจำไม่ได้แล้วว่า ครั้งที่เท่าไหร่แล้วนะครับ จำไม่ได้แล้ว มา ขอให้ได้ให้โดนสักตาหนึ่งดิ กดข้างในบ้างกดข้างในบ้าง ผมจะเปิดเพลงด้วยนะตอนกดแพ็กกันนะครับ ต้องกดจังหวะด้วยให้ถูกต้อง ไป อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ได้ละ3ดาว อย่าว่าแต่ Legendary เลยตัว5ดาวยังไม่ได้เลยนะเนี่ย ไอดีต่อมาครับ จำไม่ได้แล้วอย่างที่บอกนะครับไอดีเท่าไหร่แล้วนะครับผมมีเวลาอีก4วันนะทุกคนนะ คือถ้าเกิดว่าคุณรับแล้วคุณไม่ใช้คุณไม่เปิดนะครับผมเดี๋ยวมันจะหายนะครับเห็นไหมมันจะขึ้นเตือนว่าเหลืออีก4วันนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าชะล่าใจนะเห็นว่าของฟรีแล้วเอาตุนไปเปิดแบบวันท้ายๆนะครับกลัวลืมนะเดี๋ยวลืมกันนะครับผมมาครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้ฮะจำไม่ได้ละ ขอให้ได้ขอให้โดนสักครั้งหนึ่งดิผมเห็นหลายคนบอกว่าโอ้โหเปิดฟรีได้เปิดฟรีได้ทำไมผมไม่ได้ล่ะ มาเปิดข้างนอกเลย ไป แตวแนวแนวแนวอีกแล้วอ่ะแตวแนวแนวแนวอีกแล้วไปยูเว่นะครับเนี่ยได้ยูเว่ ชิเอรินี่ คิเอรินี่คิเอรินี่ เฮ้ยบูนิชชี่ ฟ้าตัดออกนะเมื่อกี้พูดผิด โบนุชชี่โบนุชชี่ ขอให้ได้สักครั้งหนึ่งเถอะ ได้ตัวหนึ่งก็ดีใจแล้วนะ นี่คือยังไม่ได้เปิดได้ในเกมภาคนี้บน mobile เลยนะครับเนี่ย เพราะว่าแพ็คที่แล้วก็ไม่ได้เปิดอย่างที่บอกไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยขอเปิดซิงให้ผมหน่อย <laughs> เปิดซิงตำนานให้ผมหน่อยสักตัวหนึ่งนะครับผม ไป ไป ไม่ได้ไม่ได้ แนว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 อีกแล้ว ดิดัสครับ4ดาว อาแจ็กซ์ เดลี่บิน ผมปิดเสียงเพลงดีกว่า <laughs> กลัวติดลิขสิทธิ์เพลง background ลำบากลำบนเหลือเกินนะแต่ถ้าในบน PC มันจะสามารถปรับได้นะครับว่าแบบตอนเปิดแพ็คให้เราเปิดเสียงได้นะครับผมเปิดเสียงเพลง background ได้เพราะมันไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะมาครับเปิดเลย ลุ้นตรงนี้แหละลุ้นที่ลีก้านะครับหรือ English League แล้วกัน มา ให้สักตัวหนึ่งดิ English League ครับ3ดาวไม่แน่นะ3ดาวกิฟเว่นไง กิฟเว่น3ดาวไม่แน่นะประตู <laughs> ไม่ใช่แล้ว มันต้องมีแบบแสงไฟมันต้องเป็นสีทองด้วยนะถ้าเป็น Legendary อ่ะ แสงไฟแสงสปอตไลท์มันจะเป็นสีทองด้วยนะครับ ลอฟตัชชีก ยังไม่ได้ครับ จะได้ไหมเนี่ย ขอให้ได้ขอให้โดนสักครั้งหนึ่งดิ ขอสักครั้งหนึ่งใน mobile ยังเปิดไม่ได้เลยนะเนี่ย สักครั้งหนึ่งสักครั้งหนึ่งจะตั้งใจเรียน รู้สึก ID นี้เนี่ยมีน้อยด้วยนะฮะมี Legendary น้อยด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะให้ ID ไหนนะให้ ID นี้ดีกว่านะ มา ขอ ฟอร์รันก็ได้ฟอร์รันก็ได้ มา ฮึบ English League นะครับหรือลีกา โอ้ไม่ได้แล้ว ลีกาเหมือนกันครับแต่ว่าไม่ใช่ลีกาสเปน เอ้ย โทนี่มาร์ติเนส ขอสักครั้งหนึ่งดิ สักตัวหนึ่งสักตัวหนึ่ง เราก็ไม่ได้ค่อยได้เปิดตำนานกันเลยนะครับในเกมภาคใหม่นี้เนี่ยบางทีจุดสังเกตหรือว่าตอนเปิดแพ็คอะไรเนี่ยผมก็จำมาจาก PC นะบางทีมันก็ต่างกันนะ PC เปิดบ่อยอยู่นะแต่ว่าใน mobile นี่คือยังไม่ค่อยเปิดเลยนะครับ มา ขอสักครั้งหนึ่งขอสักตัวหนึ่งยังดี อาชึบอาชึบลีก้าเลยจ้ะ ฮึบซุปเปอร์ลีก้า <laughs> 3 ดาว โอ้ย นักเตะมีตั้ง150ตัวในแพ็คนี้ จะหมดแล้วครับ เหลืออีก2ครั้งครับเหลืออีก2 ID นะ ขอสักครั้งเถอะขอสัก ID หนึ่งนะแต่ ID นี้มีไอคอนเยอะนะมี Legendary เยอะนะครับผม เปิดข้างนอกหน่อยเปิดข้างนอกหน่อย ถ้าเรายังไม่เปิดแต่เรากด reset ได้ไหม ปกติไอ้ปุ่ม reset เนี่ยจะเอาไว้ reset เมื่อถ้าเกิดเราเปิดไปแล้วนะครับผมนักเตะมันจะลดลงไปเรื่อยๆใช่ปะถ้าเรากด reset เนี่ยมันก็จะเริ่มใหม่เป็น150ตัวใหม่นะครับแต่ตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดสักตัวหนึ่งเลยถ้าเกิดผม reset จะเกิดอะไรขึ้น reset ได้ว่ะ <laughs> reset เอาเคสได้ว่ะ ยังไม่เคยเปิดเลยแต่ถ้าเกิดว่าคุณเปิดไปแล้วคุณไปอย่าไป reset นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ reset 150ตัวใหม่นะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้เปิดสักตัวนึงไงผม reset ได้ว่ะใช้สูตร reset ครับ สูตร reset ขอสักตัวหนึ่งนะจ๊ะ ได้ไหมได้ไหม ลีก้า ฮึบ โอ้โหลีก้าโปรตุเกส <laughs> 3 ดาว โอ้ย เบอร์99ในประตูเบนฟิก้า เรื่องมันน่าเศร้า นี่เป็น ID สุดท้ายแล้วนะครับ คือถ้าไม่ได้ก็ไม่ได้แล้วนะ จบ ถ้าไม่ได้คือจบนะครับผม back out ไป ทำไมคนอื่นได้ดีกันจังเลย เปิดฟรี เปิดฟรีไม่การันตีนะฮะ แต่ว่า เอ๊ะทำไมหลายคนได้กันจัง ผม reset ไปเรื่อยๆด้วยกัน สูตร reset เพราะว่าเรายังไม่ได้เปิดอยู่แล้วนะ ใครที่เปิดตามล่าอย่าไปทำตามผมนะ เพราะมันจะ reset ใหม่นะครับผม มา ขอสักตัวหนึ่งส่งท้าย ขอตัวหนึ่งส่งท้าย ตัวหนึ่งจ้ะ ตัวหนึ่งนะ ขอตัวหนึ่งตัวหนึ่ง ตัวแรก ตัวแรก ใน PES Mobile English League 3 ดาว เชกิเว่นมา เชกิเว่นมา โอ้ไม่ใช่ว่ะ <laughs> ถ้าเป็นตำนานมันจะเป็นสปอตไลท์สีทอง เฮ้ย นี่ก็ตำนาน ตำนานลิเวอร์พูล <laughs> ตำนานลิเวอร์พูล ดีวอกโอลิกีอุส ปิดท้ายด้วยโอลิกีอุสนะครับ เทพกี้นะครับผมก็ โอเคครับผมเปิดมารัวๆนะครับ ไม่ได้สักตัวเลยนะครับผมใครเปิดฟรีแล้วได้ตัวไหนได้ตัวที่ต้องการหรือเปล่านะครับ คอมเมนต์คุยกันหน่อยนะครับสำหรับผมนั้นยังไม่มีดวงเลยครับผมบน PES บน eFootball Mobile ยังเปิดไม่ได้ตำนานเลยนะครับ เดี๋ยวเอาไว้มีโอกาสแบบตามล่าจังๆนะครับผมรุดฟานนิสเตอรอยปีเตอร์ชไมเคิลนะครับผมดีเยด็อกบาร์อะไรพวกนี้นะถ้ามานะครับผมเดี๋ยวตามล่ากันหนักๆแน่นอนนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใครที่เพิ่งเข้ามาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ